โรนัลโดจะย้ายมาลีกเอิงของฝรั่งเศสเพื่อดวลกับเมสซี่หรือไม่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลุงยามเล่าข่าว สำหรับวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ
โซเซ่ ฟอนเต้กองหลังจอมเก๋าเผยส่งข้อความไปชวนคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าเพื่อนร่วมทัพโปรตุเกสให้ย้ายมาค้าแข้งกับลีลล์ทุกวันเพื่อต่อกรกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่มีลิโอเนล เมสซี่การย้ายมาอยู่ เปแอสเช ของเมสซี่นั้นสร้างความตื่นตัวให้กับลีกเอิงเป็นอย่างมาก เนื่องจากแฟนๆหลายคนตั้งตารอที่จะได้เห็นดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีรายนี้ลงสนามให้กับต้นสังกัดใหม่หลังค้าแข้งอยู่กับบาร์เซโลนามานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี จากการเซ็นสัญญาค้าแข้งในแดนน้ำหอมของเมสซี่ทำให้มีแฟนบอลในโลกโซเชียลเรียกร้องให้โรนัลโดย้ายมาเล่นให้ลีกเอิงบ้าง หลังปัจจุบันเจ้าตัวอยู่กับยูเวนตุสทว่ากำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสอง และยังไม่มีการขยายออกไปล่าสุดฟอนเต้ประการหลังของสโมสรลีลล์เผยว่าลีกเอิงจะมีความเข้มข้นมากขึ้นแน่นอนหลังจากการย้ายมาของเมสซี่มันจะยากขึ้นสำหรับเราแต่เราพร้อมสำหรับความท้าทายนอกจากนั้นฟอนเต้ยังระบุเพิ่มเติมว่าตนเองได้ส่งข้อความชวนโรนัลโดเพื่อนร่วมทัพฝอยทองมาเล่นให้ลีลล์ทว่าไร้การตอบรับผมส่งข้อความไปชวนโรนัลโดให้ย้ายมาลีลล์ทุกวันเลยแต่เขาเอาแต่ตอบกลับมาว่า ฮ่าฮ่าฮ่าโซเซ่ ฟอนเต้เปิดเผยว่าคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าเพื่อนร่วมชาติโปรตุเกสให้คำตอบในเชิงปฏิเสธและหัวเราะหลังตัวเองชวนให้มาเล่นกับแชมป์เก่าลีกเอิงฝรั่งเศสร่วมกันเพื่อให้ได้มีโอกาสมาดวลฝีเท้ากับลิโอเนล เมสซี่อีกครั้งแต่ดูแล้วความเป็นไปได้น่าจะไม่มีและน่าจะเป็นเพียงการหยอกล้อกันระหว่างเพื่อนร่วมชาติโปรตุเกสเท่านั้นฟอนเต้ที่เป็นกำลังสำคัญช่วยให้ลีลล์คว้าแชมป์ลีกเอิงฤดูกาลที่แล้วเผยผ่านทอล์กสปอร์ตสื่ออังกฤษว่าผมรู้สึกดีมากๆผมรู้สึกเยี่ยมเพราะมันเหลือเชื่อที่ได้ยินว่าผู้เล่นอย่างลิโอเนล เมสซี่มาอยู่ในฟุตบอลฝรั่งเศสในลีกของเรามันน่าตื่นเต้นเมื่อถูกถามถึงแนวรุกที่อันตรายของ เปแอสเช ที่มีทั้งเมสซี่เนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้นั้นฟอนเต้แสดงความเห็นว่าลองคิดดูสิว่าถ้าเราสามารถเก็บคลีนชีทในการเจอกับพวกเขาได้มันจะยิ่งทำให้เห็นค่าของพวกเรามากขึ้นมันจะเป็นการแข่งขันในลีกปีนี้ที่น่าสนใจอย่างแน่นอนในส่วนของข่าวการย้ายทีมของคริสเตียโน โรนัลโดนั้นเชื่อว่าจะยังคงค้าแข้งกับยูเวนตุสต่อไปในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงหลังกลับไปรายงานตัวกับต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยและขณะที่บอร์ดบริหารของม้าลายยูเวนตุสเองก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวคริสเตียโน โรนัลโดออกจากทีมแต่อย่างใด
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานลุงยามเล่าข่าวในการเสนอข่าวต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ